ครับสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือซัมซุงอยากจะใช้ตัว OneUI เจ็ดนะครับ หลายคนอาจจะต้องการรุ่นเก่าที่เป็นเรือธงก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้นะ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ก็ได้ OneUI เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนนี้ Samsung Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ก็ได้ OneUI เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองตัวก็ลักษณะใกล้เคียงกัน แต่จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์อย่างเช่น Samsung DeX นะครับ ก็จะอยู่ในเฉพาะเรือธงนะครับ S Series ตัว เอ ห้าหก ไม่มีนะครับ แต่ฟังก์ชันอื่นๆอื่นๆต่างๆก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวเรือธง S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ตัวนี้ ปัจจุบันราคาก็ สองหมื่น กว่าบาท ส่วน เอ ห้าหก ห้า จี ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าบาท โดยประมาณนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์เหลี่ยม ตัวนี้เป็นดีไซน์โค้งมนของขอบจอนะครับ แล้วแต่ความชอบด้วย บางคนไม่ได้ต้องการอะไรเยอะก็อยากได้ OneUI เจ็ด เอ ห้าหก ห้า จี ก็ตอบโจทย์นะครับ ส่วนใครอยากใช้ปากกาจดโน้ตต่างๆ ตัว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งสองตัวได้อัปเดตอีกหลายปีอยู่นะครับ